สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว True Moment นะคะ วันนี้กูแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็มาอยู่ที่อาคารทิปโก้ชั้น สิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ True Fantasia ค่ะ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก็มาสัมภาษณ์เราที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าพี่ๆเขาจะถามว่าอะไรกันบ้าง แล้วเราจะตอบกันว่าอะไรบ้างนะคะ
ขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยแล้วเราเห็นแฟนคลับเยอะๆอย่างเงี้ยคือ เรามีความรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากจนแบบ ปากแบบยิ้มอีกใช่ไหมคะมันติดเหงือกแล้วแบบเหงือกแห้งแล้วมันแบบติดแบบหยิบหุบไม่ได้แล้วแบบมันรู้สึกอึดอัดมากเพราะว่าปากจะแห้งไปหมดเพราะว่าความตื่นเต้น
ความรู้สึกบางอย่างที่แบบอุ้ยคนเขามาดูเราเขาตั้งใจมาดูเรานะ ไม่มีใครตั้งใจมาจับผิดเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบขึ้นไปคือเห็นทุกคนแบบบรรยากาศมันอบอุ่นมากค่ะมันก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นพวกเดียวกันมาฟังเพื่อนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงให้เพื่อนฟังมันก็แบบเออสนุกดีค่ะ
เสียดายไหมคะกับความสามารถของเราแล้วก็คุณภาพเสียงของเราแล้วกับอันดับของเราที่ได้ที่สี่
หนูคิดว่าหนูทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ผลจากการโหวตนี้มันเป็นของทุกๆคนด้วยค่ะ เราก็ต้องยอมรับในผลโหวตที่เราได้มาด้วยค่ะ ไม่ไม่เสียใจเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าโบนี่คือแบบ เห็นได้ยินเสียงใช่ไหมที่แบบอันไม่พึงปรารถนา
กำลังแบบหยิบของจากวิซีไป
ต้นต้น
แล้วก็แบบพอได้ยิน ใครใครอะ
วิดยาวด้วยวิดยาว
ใครอะ เพิ่งมาอะไร กลัวเออก็แบบรีบวิ่งวิ่งออกไปวิ่งออกไปห้องโถงแบบตกใจมากไปไปมาสักพักได้ยินวีด เฮ้ยมันก็อยู่แถวนี้นะคือมันมีมันจะมีเหมือนเป็นรางกล้องอยู่ค่ะก็คือมันคงเป็นเสียงกล้องอะค่ะคงไม่มีอะไรก็แบบ วิ่งหน้าเลิกมาวิ่งออกมาแบบเจอมาร่วง
คลาสของครูรักที่หนูร้องไห้ที่ว่าเป็นเรื่องอะไรตัวมงตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้กับครูรักเองมีการพูดคุยกันหลังจากออกจากบ้านไหม
เออคือคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าหนูอะไรมันไม่มีเลยค่ะ คือมันเกิดจากความคิดมากของหนูและในตอนนั้นหนูไม่ได้มีอะไรกับครูรักเลยค่ะคือคือประเด็นครูรักคือไม่มีทั้งอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วคือแบบ หนูเกิดจากความคิดมากของหนูเอง เกิดจากใจหนูที่คิดมากคือหนูจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าหนูขอโทษที่หนูคิดมาก
วันนี้เรามีนักข่าวพิเศษนะคะ ให้เพื่อนๆชาว True Moment ได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝีไม้ลายมือของเขาเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีฝีมือขนาดไหนค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับภัทรพลโตอุ่นนะครับและ
แท็บครับธนพลมาธรครับ
คนต่อไปดีกว่าสาวคนนี้ครับเป็นสาวสาธิตแห่งบ้าน AF5 ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มองกล้องเลยครับ แนะนำตัวเลยครับ
ผมไม่รู้จักเลย
Good AF ห้า ค่ะ
ครับพี่กูครับวันนี้เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ คนเยอะดีค่ะวันนี้
อืมแล้วสัมภาษณ์ไปเนี่ยเหนื่อยยังครับ
ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยค่ะ ตอนนี้กำลังรอสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
อืมแล้วนี่กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ
โอเคครับไปดีกว่าครับบ๊ายบายครับ
เรื่องการป่วยมั้งคะ ปกติมีโรคประจำตัวหรือเปล่าคะแล้วก็เป็นอย่างนี้กี่ครั้งแล้ว เป็นบ่อยไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คอนเสิร์ต week ไหนหรือโชว์ครั้งไหนที่ตัวเองชอบมากที่สุด
ชอบ week ที่ หก กับ week ที่ สิบเอ็ดค่ะ
อืมอืม
คือ week ที่ หก เป็น week ของพี่ป้อมพี่โตค่ะ ส่วน week ที่ สิบเอ็ด นี่คือก็เหมือนกันค่ะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ คือสามารถคุมได้ทุกอย่างค่ะ
พุทธชอบเลยใช่ไหมครับเรื่องผีๆ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากช่วยกันเมาส์คือขอสักสองเรื่องเด็ดๆก็ได้ที่เราเคยเจอนะ
พอก่อนก่อนที่จะนอนนะคะคือแบบแล้วไฟมันก็แบบมืดมากทั้งห้องก็คือสลัวมากเป็นไฟสีส้มๆค่ะ ก็พอจะนอนปุ๊บผ้าม่านก็ปิดอยู่ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บก็แบบได้ยินเสียงว่าคนกล่อมลูกสมัยแบบสมัยโบราณค่ะคือกล่อมแบบนานมากหนูก็แบบว่าเรียกกดออกพยาบาลว่าพี่คะบอกมาอยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยบอกไม่ไหวแล้ว ค่ะเสร็จ
ต้องการเพื่อนอีกเลยตอนนั้น
ใช่ค่ะเสร็จปุ๊บก็แบบว่า ถามพี่พี่แบบบอกหนูบอกห้องนี้แบบเป็นยังไงพี่เขาก็แบบอ๋อห้องนี้เหรอคะสงสัยแบบว่าโทรทัศน์ห้องข้างๆเขาเปิดอยู่มั้งคะเสร็จหนูก็เดินออกไปดูตอนที่พี่เขาออกไปคือแบบห้องข้างๆแบบว่าสองห้องแบบไม่มีใครนอนอยู่เลยค่ะคือแบบแล้วก็พอคุณพ่อมาใช่ไหมคะ ก็เลยให้ไปดูว่าแบบว่าห้องข้างเนี่ยมีคนนอนหรือเปล่าเสร็จปุ๊บพ่อเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอคือคอนกรีตมันหนาแบบว่า มันเสียงมันทะลุไม่ผ่านอยู่แล้ว แล้วเสียงคือแบบว่าก่อนที่พ่อจะมาคือแบบว่าคือมันนานมากค่ะกว่าเสียงจะแบบว่า กว่าเสียงจะแบบว่าจะหยุดเงี้ยค่ะ แต่ต้องบอกว่าเอาเอาพวงมาลัยมาไหว้อย่างเงี้ยถึงจะนอนได้ค่ะแล้ววันรุ่งขึ้นก็เลยย้ายย้ายห้องนอนก็เลยก็ก็ดีค่ะไม่เจออะไรเลย
อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราได้นะคะทาง True Moment ค่ะ รับรองว่ามีเรื่องสนุกๆ ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ กูสาธิการายงานค่ะ